ที่อยากจะเปลี่ยนชุดนะครับเป็นชุดไทยสี่ภาคสามารถแจ้งน้องเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ ไทยธานีของเรานะครับเรามีเรือนไทยนะครับเป็นเรือนไทยโบราณเลยนะครับสามารถขึ้น
Yeah, you look like you are in the like
ของเราครับนอกจากนี้นะครับใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ไทยนะกับกาดกลางจ้องของเรานะครับ เรือนไทยที่อยู่ด้านหลังกาดกลางจ้องนะครับเป็นเวิร์กช็อปครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางไทยธานีของเรามีไว้คอยต้อนรับ
สภาวัฒนธรรมเมืองพัทยานาย
น้องส่งรูปให้แล้วกัน กล้องใหญ่สวยกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือได้รวมไปถึงท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะวัฒนธรรมและศิลปะของเราครับในวันนี้นะครับท่านจะได้พบกับบรรยากาศสี่ภาคนะครับไทยสี่ภาคเลย มีการจำลองบรรยากาศตลาดนะครับแบบไทยๆนะครับที่มีอาหารขนมเครื่อง ท้องถิ่นครับจากทั้ง4ภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำผ้าไทยมาตัดเย็บเป็นตุ๊ก
Promoting and preserving the unique traditions of Thailand. We aim to provide
ลูกค้าและทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำ
ช่อผักกากองครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยครับที่หาทานได้ยากนะครับวันนี้เราก็